สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มารีวิวแต่งหน้า แต่งหน้ายังไงไม่ให้แก่นะคะ วันนี้ก็จะเป็นอาจจะรวบผมนะ ยังไม่ได้ทำผมนะคะ เดี๋ยวทำเสร็จแล้วค่อยมาเอ่อเดี๋ยวแต่งหน้าเสร็จแล้วค่อยทำผมนะคะ ก็วันนี้ก็จะลงรองพื้นวันนี้รองพื้นก็ใช้ของเอ่อ อันนี้น่าจะเป็นของชิชิรุป่ะเนี่ย ไม่แน่ใจไม่ใช่ไม่ใช่ของเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นนะคะ อันนี้ได้มาจากญี่ปุ่น เป็นแบรนด์ไม่รู้จากญี่ปุ่นนะครับผสมกับ Cover Mark แล้วก็ผสมกับ ชีด้วยชีเบอร์หนึ่งซื้อมาผิดก็เลยต้องผสมนะคะให้มันจะได้เราจะได้ไม่ต้องทิ้งเครื่องสำอางนะคะก็เป็นการ เราก็จะใช้ประโยชน์จากเครื่องสำอางได้หมดเลยนะคะ จะใช้ชีนิดนึงนะคะ เราเป็น ผู้หญิงยุคใหม่เราต้องรู้จักประยุกต์ใช้ อะไรที่ไม่ใช้แล้วเราก็ต้องมาประยุกต์ใช้อะไรที่ว่าซื้อมาผิดเราจะทิ้งก็ก็มันก็หลายเงินด้วยนะเพราะว่าเศรษฐกิจด้วยอะไรอย่างเงี้ยด้วยภาวะเศรษฐกิจการ หาเงินก็ฝืดเคืองอะไรอย่างเงี้ยเศรษฐกิจก็ไม่ดีด้วยโรคระบาดด้วยเศรษฐกิจบ้านเมืองด้วยคนบริหารบ้านของเราเราก็ ต้องนี่นะคะก็ต้องใช้ ต้องรู้จักประยุกต์ ไม่ใช่ซื้อผิดมาก็ทิ้งผู้หญิงจะเป็นมากอย่างเงี้ยนะคะซื้อมาก็ทิ้งซื้อมาใช้ไม่หมดก็ทิ้งอะไรเงี้ยใช้แล้วไม่ชอบก็ทิ้งอะไรเงี้ยก็ ก็ลองเปิดใจเนาะลองซื้อเอ่อซื้อมาแล้วไม่ชอบหรือไม่อยากใช้แล้วก็ก็ลองผสมอย่างอื่นไปนิดนึงอะไรเงี้ยก็อาจจะ ได้ผลลัพธ์ดีกว่าการที่เราใช้อย่างเดียวอะไรเงี้ย ก็เป็นการผสมสีแล้วก็ทำให้เรา แต่งหน้าเก่งขึ้น เพราะว่านี้ก็จะแต่งหน้าก็จะดูยากขึ้นนะครับเพราะจะตัน คือ ทุกอย่างจะผสมสีลิปสติกแล้วก็จะทาสองสีแล้วก็ เริ่มตั้งแต่รองพื้นเลยก็ทา ก็ใช้รองพื้นหลายสีหลายหลายแบรนด์ผสมกันเพื่อให้เราเราจะได้รู้ว่าอันไหนดีอันไหนอันไหนไม่ชอบซื้อมาไม่ชอบเราก็ผสมกันอะไรเงี้ย ดีกว่าเราไปทิ้งอ่ะเพราะว่า บางคนซื้อมาก็ซื้อของดีตลอดอะไรเงี้ยก็คือค่อนข้างราคาก็สูงแล้วก็ซื้อมาทิ้งเงี้ยเสียดาย อย่างสีอายแชโดว์สีปาก สีแก้มเงี้ย ซื้อมาไม่ถูกใจมีความรู้สึกว่าไม่ถูกใจอะไรเงี้ย แล้วก็ ผสมกันดีกว่า ก็ฝึกผสมไปเรื่อยๆก็เก่ง นี่ก็ไม่ใช่คนเก่งมากมายก็คือก็ใช้ วิชาที่เรียนมาก็เรียนก็เรียนเก็บดูยูทูบบ้างอะไรเงี้ยก็คือเราก็แต่งตามเขาไปอะไรเงี้ยเริ่มจากง่ายไปสู่ยาก จากแต่ก่อนก็แต่งหน้าไม่เป็นอะไรเงี้ยก็คือแป้งตลับอันเดียวก็ทาทาทาแล้วก็ทาแก้ว ทาตาสีเดียวสองแค่นั้น ก็จบแล้ว คิ้วเขียนคิ้ว เนาะ การผสมสีคือดีสุดคิ้วแล้วก็ผสมสีนะอาจจะเขียนสีหนึ่งแล้วก็หัวคิ้วแล้วก็ใช้อีกสีหนึ่งเป็นที่แปรงแล้วก็ปัดปัดไปก็จะสวยขึ้นนะคะแล้วก็มาลง shading highlight นะคะ ก็ลง shading ก่อน การแต่งหน้าไม่ต้องใช้แปรงตลอดไปก็ได้นะคะไม่จำเป็นจะต้องใช้แปรงเสมอไป การใช้นิ้วอะ ง่ายสุดเพราะมันจะเป็นผิวสัมผัสที่ชัดเจนเราจะรู้ว่า เอ่ออะไรติดนิ้วมาไหมอะไรอย่างเงี้ยเข้มไปไหมอะไรอย่างเงี้ย เอาตรงนี้เข้มเราใช้ความหนักของนิ้วเราได้อะคือรูดออกอะไรเงี้ยเอาตรงนี้อ่อนไปเราก็ใช้นิ้วเราเบาๆเพื่อให้สีมันติดทน การเปลี่ยนแต่งหน้าเขาก็มีสอนมือนะบางคนก็สอนมือนะปุ๊บมันเร็วดีอ่ะคือมันมีความเร็วดี นะคะเสร็จแล้วเราก็มาลง ไฮไลท์ ไฮไลท์นะคะ ตรงนี้ลงคือเพื่อเป็นริ้วรอยไปสองเส้นแล้วก็ลงนะคะ ตรงนี้ก็เป็นขมับเรายุบไปเราไม่ต้องไปเสริมขมับ บางคนก็จะฉีดโบท็อกตรงนี้ฉีดฟิลเลอร์อะไรเงี้ยให้มันขึ้นมาเนาะแล้วก็ตาตรงนี้มันเป็นรอยบุ๋มลงไปใช่ไหมแล้วก็อันนี้ แล้วเราก็มาทาแป้งเนาะเห็นไหมมันก็จะดู ปกๆเป็นบางจุดแต่คือมันเป็นมิติในการแต่งหน้านะคะ ฉะนั้นเราจะต้องไม่ซีเรียสค่ะเพราะว่ามันคือความสวย ถึงเราแต่งหน้าไม่แก่แต่งหน้าบางเบานะคะแต่ว่า รองพื้นเราต้องแน่นหน้ารองหน้าหน้าที่มันรองมาต้องแน่นนะคะเพราะว่า ถ้าหน้าไม่แน่น คือออกมาอะไรมาก็คือไปหมดจบ มันก็จะไม่สวยที่ทำอะไรมาก็คือมันก็ไม่มีความหมาย นะคะแล้วก็ วันนี้จะใช้สีอะไรดีเอ่อ สีทองนะ สีทองสีฟ้า สีทองกับสีทองสีทองอ่อนนะคะกับสีฟ้าอ่อนนะคะสองสีผสมทองอ่อนฟ้าอ่อน ใช้ไปเลยสามส่วนสี่ แล้วก็มาที่ประมาณสองส่วนสามนะคะ ใช้สีเข้มสีทองเข้มก็ฟ้าเข้มหน่อยจะฟ้าเข้มนี้ก็ได้หรือจะใช้น้ำเงินก็ได้แล้วแต่ แต่เน้นสีทองเยอะหน่อยนะคะ แต่ถ้ายังไม่เก่งก็ใช้สีสีทองเข้มกับสีสีฟ้าอ่อนก็ได้นะคะมันก็จะดูมันก็จะทำให้เราระบายง่าย อันนี้จะเป็นหนึ่งส่วนสามนะเมื่อกี้สองส่วนสาม สามสองสามส่วนสี่แล้วก็มาสองส่วนสาม ก็จะไม่ถึงตรงกลางเลย เนี่ยเราก็จะได้ตาที่ใสขึ้นมาแล้วก็มาใช้สีน้ำตาลอ่อนกับสีดำนะคะที่หางตาน้ำตาลอ่อนนะคะนี้ก็สีดำ มันก็จะได้สีที่ไม่เข้มมาก และจะทำให้เราได้ใช้ทุกสีในการแต่งหน้า ฉะนั้นเวลา อายแชโดว์เราหมดมันก็จะหมดพร้อมๆกัน ทั้งที่สีบางสีเราอาจจะไม่ได้ซื้อมาถ้าไปซื้อมาเป็นเซตใหญ่ๆเงี้ยก็อาจจะไม่ได้ใช้แต่นี่คือเราจะได้ใช้หมดเลย แล้วก็เกลี่ย ให้มัน smooth นี่ค่ะจบ นี่ก็จะเป็นสีน้ำตาล สีดำกับสีน้ำตาลนะคะ น้ำตาลอ่อนกับดำ นิดๆเบาๆไม่ต้องเยอะค่ะ ซอบๆเอาไว้ นะคะ เดี๋ยวมาดัดตากบ นะคะ แล้วก็ใช้สีน้ำตาลหรือสีส้มก็ได้นะคะ สีน้ำตาลหรือสีส้มเราใช้สีส้มนะ ปัดสีส้มนิดหนึ่งปาดปาดสีส้มอาจจะแปรงจากนี้นะคะ ปาดหัวคิ้ว แล้วก็ปัดไปที่ปลายคิ้วนิดเบาๆนะคะ มันก็จะได้คิ้วที่ smooth นะคะหัวคิ้วก็จะนุ่มตอนนี้หัวคิ้วยังแข็งอยู่แล้วก็ มาปาดใหม่ปาดใหม่นะคะแล้วก็ ปัด ปัดแรงได้นะคะได้แรงนิดนึงนะตรงนี้ตรงหัวคิ้วปัดแรงได้เพราะว่าเราต้องการความบางเบานะคะ เราจะต้องไล่เข้มกลางจางอ่อนเข้มกลางจางอ่อนนะคะหัวคิ้วเราต้องอ่อนฉะนั้นเราจะเป็นนางมัทนางพันธุรัตน์ จะดูเหมือนนางยักษ์ฉะนั้นหัวคิ้วเราต้องอ่อนเห็นไหมพอหัวคิ้วอ่อนแล้วก็จะ smooth มันก็จะดูให้หน้าเราหวานขึ้น นะคะตาเราก็ไม่ต้องเข้มอะไรมากมายไม่จำเป็นต้องเข้มเราแต่งตัวแบบคือแต่งไม่แก่แต่งตายเบาๆธรรมชาติ นะคะมันแต่งเติมได้แต่ใครไม่ชอบสีนี้ก็สีอื่นก็ได้อันนี้จะแต่งตามเป็นเอ่อ เนื่องจากเรามีความรู้ทางโหราศาสตร์บ้างเราก็อยากจะแต่งตัวตาม ไอ้เนี่ยเดี๋ยวจะทำคอนเทนต์ใหม่เนาะแต่งตัวตามสีมงคลอะไรประมาณนี้เอออะไรกัน <coughs> นะคะเสร็จแล้วเราก็ มาปัดแก้มกันวันนี้จะใช้สีออกส้มๆนะคะ ส้มน้ำตาลเนาะสีน้ำตาลนะคะสีน้ำตาล ตาส้มนิดนึง ก็เรื่อยๆพอไม่ต้องเยอะนะคะเรื่อยๆเห็นไหมมันจะดูธรรมชาติมันก็จะไม่แกะยังไงก็ไม่แกะ confirm ก็จะเป็นสีส้มนะคะตัวนี้เดี๋ยวปัดปัดคราบก่อน เดี๋ยวจะปัด กรีดตาล่างนิดหนึ่งเพราะว่าตาเราเล็ก แต่เราก็จะโตขึ้นนะคะเห็นไหมคะอ่าข้างด้านด้านด้านหางตาก็จะกรีดใหญ่หน่อย เห็นไหมตาก็จะสวยสดใสขึ้นแล้วก็เราก็มาปัดมัสคาร่าด้านล่างนะคะ ขนตาเราสั้นมากเราก็ค่อยปัดนะคะ ค่อยปัดหลายๆรอบเอาเพื่อความยาวเพื่อความหนาของขนตาถ้าอยากได้หนามากก็แต่คือก็ไม่ได้อยากได้หนามากเพราะว่าถ้าหนามากแล้วมันก็ มันไม่โอเคอ่ะมันดูแก่อะค่ะมันจะดูไม่แล้วพอในคอนเทนต์เราคือแต่งหน้ายังไงไม่แก่เนาะ เห็นไหมคะแค่นี้ก็สวยแล้ว นะคะเราก็แต่งหน้าไม่แก่แต่งหน้าแบบดูดีดูดีอะไรอย่างเงี้ยเป็นสาว เบาๆหวานๆเนาะแต่งอย่างเงี้ยแต่งไงก็ไม่แก่ มันก็จะดูเบาๆดูซอฟต์ๆนะคะแล้วก็เดี๋ยวไปไดร์ผมนิดหน่อยก็สวยแล้วนะคะ วันนี้ก็ จบคลิปเท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ